เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ Lineage ทู เอ็ม จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของเรียกบอส clan นะครับและก็ในส่วนของ raid clan ด้วยเหมือนกันครับบอสใน clan ของเรานะครับจะมีอยู่ สอง ประเภทครับเรียกบอสขึ้นมาครับเพื่อทำการ drop ของต่างๆกับบอสตัวนั้นนั่นเองครับเอาละวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำความรู้จักกับบอสทั้ง สอง ประเภทครับว่าเราสามารถทำได้อย่างไรและเราสามารถเรียกบอสได้อย่างไร และวิธีการต่างๆเนี่ยของบอสนะครับในการได้รับไอเทมต่างๆเนี่ยทำได้อย่างไรครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับขอบคุณผู้สนับสนุนหลักครับกับ u โฟร์ จี เอ็ม พวกเขาเป็นเว็บมืออาชีพครับที่จัดหาเพชรสำหรับตัวเกม Lineage ทู เอ็ม ให้กับเรานั่นเองครับทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับใครที่อยากจะได้เพชรในราคาที่ถูกและจะส่งที่รวดเร็วครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะครับจะรวบรวมมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายการนั่นเองครับเว็บไซต์นี้คุ้มค่ามากครับน่าลองจริงๆและอย่าลืมครับใครที่อยากจะใช้บริการอย่าลืมใส่โค้ดรหัสครับ B E E D ครับมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเพื่อนๆใส่โค้ดนี้อย่าลืมลิงก์ที่ใต้ลิงก์คลิปครับกับเว็บไซต์นี้สามารถจัดหาเพชรให้กับเพื่อนๆได้โดยราคาที่ถูกครับผมสนามหรือบอส clan ธรรมดาครับนี่เขาเรียกว่าบอสเผ่าแล้วกันนะผมขอเรียกว่าบอสเผ่าครับที่จะฝังตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราคุ้นตาคุ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็คือบอสพวกสนามนี่แหละอ่ะเพื่อนๆก็จะมาเห็นนะครับว่าสมมุติว่าถ้าเราอยู่ใน map นะครับนอก map ต่างๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่าในแต่ละ map เนี่ยก็จะมีบอสนะครับไล่มาตั้งแต่ map แรกเลยครับเซอร์ทูล่าอะไรแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะมีบอสพวกนี้อยู่นะครับผมนี่เห็นไหมจะฝังตัวอยู่ตาม map ต่างๆครับพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบอสสนามนะครับซึ่งเราสามารถเรียกอยู่ในกิลของเราได้นั่นเองครับเพื่อเรียกมาตีและ drop ไอเทมนั่นแหละเอาล่ะวิธีการนะครับที่เราจะสามารถเรียกพวกบอสพวกนี้ได้เนี่ยเรียกยังไงนะครับเราเนี่ยจะต้องมาดูนะครับสิทธิประโยชน์ของ clan ก่อนพอเราอยู่เลเวลห้าเนี่ยเราจะสามารถเรียกบอสสนามพวกนี้ขึ้นมาตีได้ครับโดยเราเนี่ยจะไปตีอยู่ที่ใน ฐานทัพของกิลนะครับผมหรือฐานทัพของ clan นั่นแหละและก็เราเนี่ยนะครับผมพอเราเลเวลหกเห็นไหมครับเลเวลหกเราจะสามารถตี raid clan ได้หรือบอสใหญ่นั่นเองครับนี่ตรงนี้นะเลเวลหกจะตี raid clan นะครับก็คือบอสประเภทที่สองเลเวลเจ็ดครับจะเป็นแคอ่า raid บอส clan ชั้นสูงครับอ่าเลเวลแปดจะเป็น raid clan หายากนั่นเองครับก็จะตามระดับนะครับระดับเลเวลของ clan เรานั่นแหละมันสามารถ drop ของก็คือของเนี่ยอุปกรณ์ไอเทมต่างๆที่มันจะ drop เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับกับบอสพวกนี้นะครับผมนี่นะในบอสสนามก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละทุกคนแต่ว่าเราสามารถเรียกได้เฉยๆนะครับพอเราเวลา drop ของดีๆมานะครับในตัวของ clan ของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้าด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่กับ หัวกิวนะครับหัวกิว clan เราว่าจะทำการแบ่งจ่ายของไอเทมต่างๆเนี่ย rare ๆเนี่ยอย่างไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้ากิวนั่นเองนะครับหรือหัวหน้า clan เนาะโอเคเราก็พอจะเข้าใจแล้วนะครับอันนี้ก็คือหลักการเนาะเอาล่ะทีนี้นะครับวิธีเรียกเนี่ยเราจะไปเรียกยังไงครับผมอันดับแรกเราเข้ามาที่ระบบ craft ครับ นี่ให้เราเข้ามาที่สร้างครับ จากนั้นครับไปที่อื่นๆครับ และไปเลือกคำว่าของใช้อ่าไปเลือกคำว่าวัตถุดิบนะครับอ่าไปเลือกคำว่าอ่ะวัตถุดิบนะครับผมนี่นะวัตถุดิบนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีกุญแจอยู่นะครับนี่จะมีกุญแจสองลักษณะนะครับ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ากุญแจแห่งความสามัคคีครับ อัตราในการ craft เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม โดยการใช้เนี่ยก็ใช้เหล็กนะครับผมนี่เห็นไหมเหล็กหรือเราจะใช้ของวัตถุดิบพวกนี้ก็ได้ครับ สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลย ว่าเรามีเหล็กอะไรหรือว่าเรามีไม้อยู่นะครับ หรือมีผ้าอยู่เราก็สามารถใช้วัตถุดิบพวกนี้ในการ craft ได้นั่นเองครับ แต่การ craft นะครับก็จะใช้ เงินนะครับหรืออาเดนานะครับที่ค่อนข้าง โอ้แพงพอสมควรนะครับแพงอยู่นะแต่เราดูนะครับในส่วนของกุญแจที่เราจะใช้นะครับผมดูนะกุญแจที่เราจะใช้นะครับเราใช้สามก้อนงั้นก็แสดงว่าถ้าเราจะใช้หินตัวนี้นะครับเราต้องใช้หินตัวนี้เนี่ยสามสิบก้อนครับก็ใช้เงินไปแล้วนะครับ สาม เอ็ม แล้วเงินโกที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดเห็นไหมครับก็จะบวกตรงนี้อีกนะครับว่า หนึ่ง เอ็ม อีกนะในการสร้างอีกอ่า หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับรวมทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะจ่ายไปทั้งหมดอยู่ที่ สี่จุดห้า เอ็ม ต่อหนึ่งคีย์นั่นเองครับผมโอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะอันนี้ก็แค่บอสตัวแรกนะครับก็คือบอส clan ธรรมดานะตรงนี้นะครับก็จ่ายค่อนข้างเยอะนะ เอาละทุกคนต่อจากนี้นะครับให้เรากดไปที่ clan ครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่ clan โดยเข้าไปที่ฐานลับ clan แบบนี้ครับแล้วก็วาร์ปเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยหลังจากที่เราผลิตกุญแจเสร็จนะซึ่งถ้าเราเลเวลห้าขึ้นมานะครับเราถึงจะสามารถซื้อกล่องตรงนี้ได้นะอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ clan เพื่อนๆต้องเลเวลห้านะครับแล้วเราก็จะสามารถนำมาซื้อกล่องซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นกล่องนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากล่องไม้สนนะครับเราจะใช้ไม้ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ใช้ key เนี่ยเพื่อเปิดกล่องที่เราสร้างมานะครับแล้วนะครับพอเราเปิดมาเราจะได้ไม้นะครับผมนี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสที่เราจะได้รับก็จะมีชื่อบอสนะครับให้กับเราอยู่นะครับว่าเราจะได้ไม้บอสตัวไหนและจากนั้นนะครับเราก็เอาไม้บอสนี่แหละไปทำการเปิดนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดเนี่ยเพื่อนๆเข้ามาดูก่อนนะครับ ไม้เนี่ยมันจะมีอยู่สองอ่าสี่ระดับนะครับระดับที่สองเนี่ยจะใช้สอง key นะครับ กล่องนี้เนี่ยใช้สอง key เขาเรียกว่ากล่องบอสเขียวอ่าก็จะเป็นรายชื่อสีเขียวเห็นไหมครับบอสเนี่ยก็จะ rare มากขึ้นนะครับของอุปกรณ์ต่างๆมันก็จะ rare มากขึ้นเพื่อนก็สังเกตชื่อนะก็เหมือนกันเลยกับในบอสสนามใน map นะครับ อ่าเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับนี่ก็จะเป็นกล่องไม้แดงครับผมไม้สนแดงเลยนะก็จะเป็นบอสที่ตัวตึงๆหน่อยเห็นไหมครับเมดูซ่าอะไรแบบนี้ครับผมอ่ะใครที่สงสัยนะครับเอ้ยมันคือบอสตัวไหนเพื่อนๆอยากจะรู้ของว่ามันจะ drop อะไรใช่ไหมสมมุติว่าเมดูซ่าเนี่ยเพื่อนๆไปสวนเมดูซ่าครับเห็นไหมมันก็จะเป็นบอสเมดูซ่าแบบนี้ครับของเพื่อนก็มาเปิดดูเลยว่ามัน drop อะไรนะครับนี่เห็นไหม ก็ของพวกนี้แหละที่มันจะ drop ให้กับเรานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ในคนในกิลด์แล้วแหละที่จะมาช่วยกันตีหรือเปล่านะครับเวลาเราอัญเชิญมานะประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการนะเพราะจากนั้นครับพอเราซื้อกล่องแล้วก็เปิดแล้วก็ได้ไม้สนเนี่ยเราจะไปที่ไหนใช่ไหมให้เราครับทำการย้ายตัวเองครับผมมาตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆดูใน minimap นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิด minimap ให้ดูนะครับนี่เพื่อนๆมาห้องตรงนี้ครับเห็นไหมห้องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ยตรงนี้เลยนะครับอ่ะเพื่อนๆก็วิ่งไปเลยครับ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่าสถานที่ฝึกฝนนั่นเองครับมันเป็นสถานที่ฝึกฝนสำหรับการเรียกบอสนะครับผมนี่นะพอเพื่อนๆได้ไม้บอสใช่ไหมเพื่อนๆก็มารวมตัวกันตรงนี้ครับคนในกิลด์นะครับผมและจากนั้นก็ทำการหักไม้บอสบอสก็จะเกิดตรงนี้นั่นเองครับเราก็จะสามารถรับของแล้วแต่หัวกิลด์นะครับถ้าเป็นของที่ดีๆแรงๆนะครับหัวกิลด์ก็ทำการแบ่งกันเองนะตรงนี้นี่ขึ้นอยู่กับกิลด์ของเพื่อนๆแล้วครับและเรามาดูเงื่อนไขนะครับในการที่เราเนี่ยหนึ่งก็คือถ้าเราซื้อกล่องไม้สนมาครับถ้าเรายังไม่เปิด เวลาต้องคำนวณดีๆนะครับคนที่จะเปิดไม้กิลด์และก็หัวกิลด์นะครับต้องคำนวณเรื่องเวลาให้ดีกล่องไม้สนครับถ้าซื้อมาแล้วจะหายไปหนึ่งชั่วโมงถ้าเรายังไม่เปิดใช้ ไม้สนครับถ้าเราเปิดออกมาแล้วจะหายไปสิบสองชั่วโมงครับ และอีกอย่างครับผมถ้าบอสเราเรียกมาแล้วนะครับสมมุติว่าบางกิลด์เนี่ย damage ไม่ถึงบอสนะครับบอสเนี่ยจะหายไปยี่สิบนาทีนะครับเราต้องจบบอสให้ได้ยี่สิบนาทีนะอันนี้ต้องคำนวณกันดีๆนะครับผมประมาณนั้นนะอันนี้ก็คือหลักการในการหักไม้บอสนะครับ ต่อมาครับเราไปดูอีกบอสตัวหนึ่งบอสตัวหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Red Clan หรือ Red Boss นั่นเองครับทำการ craft นั่นเองครับเราก็จะไป craft กุญแจเหมือนเดิมครับแต่เป็นกุญแจคนละชนิดครับผมนี่เขาเรียกว่ากุญแจมิติครับในการ craft หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จะใช้เหล็กค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดบอสที่ระดับสูงๆหน่อยมันก็จะใช้หลายกุญแจขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะเหล็กก็เหมือนกันครับอ่ะถ้าเราใช้เหล็กเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยใช่ไหมครับสมมุติว่าเราไม่มีเหล็กอ่ะเราก็จะใช้หนังก็ได้เห็นไหมครับของพวกนี้เนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะทุกคนนะในการค้าประตูมิตินะครับผมก็จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ครับก็บอสตัวแรกเนี่ยต้นทุนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ถ้าบอสตัวที่สองต้นทุนจะเยอะนะครับผมพอเราสร้างกุญแจมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราจะไปทำอะไรก็คือเราต้องไปทำการคุยนะครับนี่ เราค้ากุญแจต่างมิติเสร็จปุ๊บนะครับเราเข้ามาที่กิลเลยครับและเรามาคุยกับผู้จัดการ Red Clan ครับนี่เห็นไหมครับเราก็จะเห็นว่าบอสนะครับ บอส clan เนี่ยจะมีอยู่สามตัวนะครับก็จะไล่ตามลำดับเลเวลของกิลไปเลยเลเวลหกเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเห็นไหมครับประมาณนี้และเพื่อนๆสังเกตนะ key นะครับต่างมิติเนี่ย ตัวแรกนะครับก็จะเป็น Red ธรรมดาทั่วไปก็คือราชินีแม่มดนะครับก็จะใช้กุญแจต่างมิติหนึ่งดอกถ้าเป็นตัวที่สองก็จะใช้สองดอกนะครับตัวที่สามก็จะใช้สามดอกนั่นเองครับโอเคเนาะและนะครับผมเงื่อนไขก็คือจำนวนครั้งที่ใช้เนี่ย สัปดาห์หนึ่งก็หนึ่งครั้งนะครับผมสัปดาห์หนึ่งหนึ่งครั้งนะตรงนี้คนที่จะเปิดได้นะครับสำหรับ Red Clan นะครับผมก็คือคนที่เป็นหัวหน้า clan และก็คนที่เป็นรอง clan เท่านั้นเองนะครับถึงจะสามารถเปิดได้นั่นเองครับตรงนี้เนาะโอเคนะครับผมก็พอเรามาคุยเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับของที่ drop เนี่ยก็ธรรมดาเลยนะครับก็ของอย่างบอส map นั่นแหละนะครับผมก็อันเดียวกันเลยนะก็มันจะมีกล่องนะครับที่แตกต่างหน่อยมันจะเป็นลูกแก้วมิตินะครับลูกแก้วมิติเราก็สามารถนำไปแลกของได้นั่นเองครับผมตรงนี้นะเอออ่ะ ยกตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เพื่อนดูนะสมมุติว่านะครับถ้าเราอยากจะไปดูในนอก map ครับเราก็ถ้าราชินีแม่มดใช่ไหมมันก็จะอยู่รังมดใช่ไหมครับเราก็เห็นว่ารังมดชั้นสามเนี่ยมีราชินีแม่มดอยู่ของก็เหมือนกันเลยครับผมเห็นไหมของก็เหมือนกันเลยแตกต่างนะครับแค่ของชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นกล่องและเราจะได้ลูกแก้ว raid boss มาแล้วเราสามารถเอาลูกแก้ว raid boss ครับมาซื้อของที่พ่อค้าได้นั่นเองครับเห็นไหมตีบอสตัวไหนนะครับมันก็จะมีของที่มัน rare มากขึ้นนั่นแหละทุกคนของพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับหัวหน้ากิลนะครับผมและก็ลูกกิลนั่นแหละจะคุยกันแล้วก็แบ่งกันยังไงนะครับเผื่อมัน drop ออกมาเนาะอ่ะอย่างเช่น drop ดาบอย่างนี้มานะครับใครเล่นดาบในกิลที่แบบตัวตัวดีๆตึงๆหน่อยก็จะได้รับของอะไรไปแบบนี้ครับผม โอเคทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลนะครับบอสทั้งหมดเลยที่เพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาดูแล้วก็เช็คได้ครับแล้วก็วิธีการทำนะครับผมประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ